พี่น้องเอ้ยโจโก้เจเก้เลยอุ้ย
หยุดนะ
เท่ของเท่นี่นี่อ๋อ้
อุ ย
นั่น
อืมอ๋อ
พี่น้องเอ้ย อู้สวัสดีครับผมพี่น้องครับเมื่อนี้เฮาเข้าป่าอีกแล้วครับผมพี่น้องเถ้าแก่ก็มาพร้อมกับตะกร้าใหญ่คือเก่าครับ <laughs> เถ้าแก่ครับผมพี่น้องครับ
ครับพี่น้องเอาวันนี้กระตายใหญ่เขาเด้อ
กระตาใหญ่คือเก่าเนาะ
หมานหมานที่เขาพี่น้อง
มื้อนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิมากันบ่เด้อพี่น้องเด้อนั่นเป็นเห็ดผึ้งล่ะลุงแบ่งเฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมว่าเห็นแล้ว
<laughs> เอาแย่งกันแย่งกัน <laughs> โอ้
นี่นะครับ
เฮ็ดผัวบ่ครับ
เห็ดผึ้งครับ
เพิ่งครับเพิ่ง
โอ้เฮ็ดเผืองออกตัวนี่เนาะ
เพิ่งเพิ่งโอ้ยนี่
ขาหักซ้ำ
เฮ็ดเผืองออกนี่ไหนคือใบเก็บมาหมด
อ่าปึ๊บเอามาปึ๊บก็ได้เลย
หอดชอบเฮ็ดถึงเนาะถึงเนี้ยถึงนั่งแดดบ่
ผึ้งขาวผึ้งขาว
ผึ้งขาว
ซุ่มเนาะ ใส่ลงไปซุ่ม
ปลานี่บ่ลุงแบ่งที่ว่าผึ้งขานกยูง
โอ้โห
โอ้เห็ดผึ้งหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับโอ้แต่ว่ามันก็สิออกเฒ่าๆแน่ละเฒ่าก็เอาเฒ่าเบิดแล้วครับผมพี่น้องอู้นี่
อยู่คนเดียว
อืม
ดอกนี่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งลุงแบ่งก่อนนะเฮ้ยขานกยูงบ่
บ่เฮ็ดได้บ่เอาดอกโอ้ยเนาะ
อืมครับสุดยอดแล้วเห็นตัวนี้ออกในต่อใหม่ครับนี่โอ้ลุงแบ่งได้หลายล่ะ
เอากูเฮ็ดดิเอาบ่เลือกคือเดียว
เดี๋ยวเราสิขามไปคลองฝนครับผมพี่น้องอืมกระตาเถ้าแก่เฮาครับอู้งงบ้านโกโก้เลย
โอ้กำลังเริ่มบ้านโอ้จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งมีอยู่นะครับเฮ็ด
อ๋อเห็ดเถา โอ้ มันบัง เห็ดละโงกครับ อืมครับผม เห็ดขอไข่เด้อพี่น้องเด้อ มึงแบ่งแล้วก็ได้ไปล่ะ โอ้กำลังงามๆเลย อืมดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้ รุ่นนี้ของใครเนี่ย ครับผมพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่นี่ สามสหายครับ โอเค แฝดสามเลยครับ เห็ดเผิงแฝดสามเลย นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ อืม นี่เด้อขวัญเอ้ย เพิ่งพอเห็ดละโงกครับ สวยรู้ นี่ยังวะ ละโงกต้น พี่น้องเอ้ยเถ้าแก่เฮา เจอของแท้แล้วครับ
ของเท่ของเท่
โอ้ย
นี่ โอ้
นั่น
อืมโอ้
พี่น้องเอ้ย
อู้
โอ้
โอ้กลาง
โอเคเด้มาอีกเนี่ยเด้มาอีกเนี่ยใช่ไหม
ยังได้ค่อย
โอ้
โอเค
ย
โอ้ย
โอ้เอียงเนาะกินเนาะโอ้ยขา
โอ้แต่ขาก็สุดยอดล่ะ
โอ้ย แกงแต่ขากับพ่อแห้ง อืม
จังกึ่ง
กำลังสอดกำลังสอด
ราชนีเห็ดขาทอยเลย
เอาต้นแขนก่อน
ฝนตกแล้วครับผมพี่น้องครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้โคนนี่ไปตามมีเห็ดปวกเว้ยเออน้องเอ้ยโจโก้เจเก้เลยอืมโอ้บ้านคักเพอเวอร์เลยขานุ่งยุ่งสวยๆครับผมเออมูนง่ายหน่อยๆครับเรากำลังหาถอยกลับครับผมพี่น้องครับถอยแกเราอยู่ทางไหนพุ่นลุงแบงอยู่พุ่นนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วครับไป
โง่โง่
โอ้โหโหโห
โง่โง่โง่
โอ้โหโห
โง่
โห
หยุดห่วยว่าแต่สิมาคุบมีได้นี่
โห โอ้
เฮ้อโอ้
เห็นแดงเห็นแดง
ซ่อมไว้
ซ่อมไว้ซ่อมไว้ซ่อมตัวผู้เฒ่าก่อน
อืมโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
หยุดนะ
อุ้ย
หยุดนะหยุดนะ
เฮ้ ย
อุ้ย
เฮ้ย
อืมเดี๋ยวมันซ้อมให้แดงที
อุ้ย
โอ้โหโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ปลาหมดแล้วเด้อบ่โอ้มาเจอเห็ด
แต่แกแม่นได้เต็มตาแล้วบ่
โอ้ใส่
ไก่แล้วบ่แต่แกไก่เต็มตาแล้วบ่
โอ้ก็เต็มตาตั้งแต่นะเจ้าพึ่งไปหามสอง
โอ้เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งครับเห็ดพึ่งอ๊บไม่เอาไอ้นี่
เฮ็ดรวมเฮ็ดรวม
เออครึ่งกระตาใหญ่ครับผมพี่น้องอืมนี่ของเถ้าแก่เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดรวมมิตร
โอ้ยปวกตาบปึ๊บของแบ่งเต็มกระตาเฮือนเห็นรวมมิตรของผมแปว
โอ้ยเพิ่นเอาแต่ดอกงามๆเนาะ
<laughs> เอาแต่ดอกตะเลาะตะละ
มันกำนัน อืม
โอ้ <laughs> มีการลอยอีกเอาเปลี่ยนกันเถอะครับตัวเนี้ย
โอ้
<laughs> เอาละครับผมคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละครับ ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เก็บเห็ด
ตัดสายเสือกเจ้าของ
นี่วะ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าด้วยครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ หาอยู่หากิน ขึ้นเขาป่า <laughs> ขึ้นเขา
เขาให้ก็ขึ้นทางไล่อยู่